บัวลอยวัดประตูสารสุพรรณบุรีค่ะ ดีค่ะแก๊งป้าค่ะ ที่ตามหาบัวลอยทั่วไปทั่วจังหวัดสุพรรณนะคะ
ชาวบ้านรู้กันหมด
นำโดยป้าบีเนี่ยค่ะ แถมเวลาถามนี่ไม่ได้ถามปกตินะคะ ไม่ได้ถามว่าบัวลอยประตูสาร
ถามว่าอะไรคะ
อายป้าอาย
อ๋อเราเป็นหญิงเป็นอะไรนะเป็นหญิงเป็นสาวเป็นแซ่ พูดไม่ได้เนาะ
พูดไม่ได้พูดในใจได้ว่า
อ๋อ
ดัง
อย่างงี้นะคะ อ๋อเป็น
ใส่ทีละสองลูกแล้วมันแยกเป็นทีละลูกเหรอคะ อ๋อ ก็ได้ทนร่นเวลา
บางทีมันยุ่งๆก็ต้องใส่อย่างนี้
เขาลือกันว่าแม่ค้าถูกหวย เขาลือกันว่าแม่ค้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อยากจะได้เป็นอย่างนั้นน่ะ
เอาเหรอ เอาไม่จริงเหรอ เอาก็บอกว่าแม่ค้าถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สมพรปากจริงๆนะ
ร้านเมื่อกี้กินข้าวเขาบอก
กินข้าวที่ไหนคะ
เรือนแพค่ะ
อ๋อคุณเรียน
เราก็เลยรีบตามมาดูเลยว่า
โอ้ขอให้เป็นอย่างนั้นเลยนะ <laughs> อยากถูกอ่ะ
แล้วเราก็ได้แล้ว
ได้บัวลอยคิว
นี่ซึ่งเรารู้สึกว่าอ๋อก็ได้คิวมีเพื่อนบอกหมดว่าเราได้คิว34ค่ะนั่นแสดงว่าวันนี้เขาขายได้ถึง30มากกว่า34คิวโอเคค่ะ
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
ปัดผมหน่อยปัดผม
ความแตกต่างก็คือ เวลาที่เราเห็นบัวลอยทั่วๆไปเนอะแล้ววันนี้มันจะต้องเป็นบัวลอยสามสี
น้อง
บัวลอยเผือก บัวลอยอัญชันบัวลอย แต่อันนี้ค่ะ แป้งดั้งเดิมค่ะ
อืม
แต่วิ หวานมันมาก
หอมหวานมาก
อืมเดี๋ยวเออมุมนี้
หวานมันมาก หวานมัน
อ๋อ
อร่อยมาก แต่เขาบอกว่า คนแนะนำมาค่ะเขาแนะนำป้าแดงมาบอกว่า เวลาเขาพูดกันเนี่ยไม่ใช่ว่าบัวลอยประตูสาร เขาบอกว่า ลูกชายเรา
กระซิบบอก
แต่ป้าก็ดูแล้วก็เฉยๆเนาะ
เสียง เบาไปไหม
โอเคค่ะ
อร่อยจริง
เออเรียน feel แบบกระซิบบอก
อร่อยมากค่ะ ลองดูน้อง
ๆดูไข่เต็มๆค่ะ
ว้าว แป้ง
ปรากฏว่ามันอร่อยมาก ความอร่อยของมันอะอยู่ที่น้ำ
มันควรไปเปิด
อร่อยมากจริง ป้าก็เลยไปเติมน้ำ ถ้าเกิดเติมน้ำจานเนี้ยถ้วยนี้30 บาทใส่ไข่ ไข่ลูกเดียว30ถ้าเกิด2 ฟอง40ถ้าเกิดเติมน้ำอีก10 บาท รวมแล้วป้ากิน40แต่ ไหนๆมาแล้ววนรถตั้งนาน เพื่อนด่าเละเทะ ก็เลย
มีเพื่อนด้วยเหรอ
กลับบ้านค่ะ กลับบ้านเป็นอย่างนี้ค่ะแม่ค้าทำมาให้เขาบอกว่าถ้าเกิดกลับบ้านเนี่ยมันจะอืด30 บาทใช่ไหมคะใส่ไข่ แต่เขาบอกว่านี่ เติมน้ำอีก10 บาทเป็น40พอมันอืดใช่ไหม ได้กิน2 ถ้วยเลยเอากลับบ้านคุ้มมากโอเคค่ะลองมานะคะที่ร้านบัวลอยวัดประตูสารสุพรรณบุรีค่ะ กระซิบกระซิบกระซิบเขาบอกว่า คนปั้นลูกชายหล่อมาก
หล่อมาก
แต่ป้าก็ดูแล้วก็เฉยๆเนาะแต่ลูกชายไม่ได้ปั้นค่ะลูกชายเป็นคนมัดถุงค่ะให้ป้ากลับบ้าน บัวลอยประตูสารสุพรรณบุรีค่ะ ดูค่ะ จนหยดสุดท้าย
จนหยดสุดท้ายนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากจริงๆ